ครับนมัสการพระอาจารย์ครับผมอยากจะสอบถามว่าพระพุทธเจ้า เคยตรัสไหมครับผมว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาของพระองค์ครับ
คำถามที่น่าสนใจเหมือนกัน นะ ที่จริงเรื่องนี้มัน มาเกิดเมื่อตอนมีการยึดมั่นถือมั่นเป็นพรรคเป็นพวก เป็นกลุ่มเป็นนิกาย เป็นไป เพื่อยึดมั่นถือมั่นเนาะ ธรรมดาพระพุทธเจ้า พระองค์ก็บอกแล้วว่าพระองค์ก็ประกาศธรรมที่มันมีอยู่ก่อน ธัมโมหิอโหสิปุเพ พระธรรมนั้นแลเกิดก่อน สิ่งทั้งปวง นะ คือมันเป็นกฎของธรรมชาติพระพุทธเจ้าก็ไปค้นพบ แล้วก็ไม่ใช่พระองค์เป็นผู้ค้นพบคนแรกด้วย เป็นคนที่พระองค์ค้นพบนี่ หลังพระพุทธเจ้าหลายๆร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนพระองค์ที่ผ่านมานะเพราะนั้นก็ ดังนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องที่การค้นพบธรรมชาติเหมือนกฎเกณฑ์เหมือนทฤษฎีอะไรบางอย่างที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบธรรมชาติที่มีแต่ไม่ได้ค้นสิ่งที่ พระองค์ได้บัญญัติขึ้นมาเอง พระพุทธเจ้า ก็พระองค์ไม่เคยตรัสไม่เคยกล่าวตู่ว่า ไม่เคยกล่าวตู่ว่าศาสนานี้เป็นของพระองค์ เพราะในยุคแรกๆที่พระองค์เผยแผ่ศาสนาหลังจากตรัสรู้แล้วเนี่ย ตรัสรู้แล้วเนี่ยพระองค์ก็จะยืนยันในพระสูตรต่างๆหลายสิบพระสูตร ที่ยืนยันว่าตถาคตนี่เข้าถึงพร้อมเฉพาะรู้พร้อมเฉพาะ เมื่อเข้าถึงแล้วรู้แล้วก็มาบอก มาแสดงมากล่าว มาบัญญัติมาแต่งตั้งมาจำแนกแจกแจงเปิดเผยทำให้มันง่าย ต่อการที่จะทำความเข้าใจ คือพระองค์มาจัดมาวางระเบียบเนี้ยมี ทำไมพระองค์วางระเบียบการวางระเบียบ เรื่องวินัยวางระเบียบเรื่องแบบแผนนะ แบบเส้นทางอย่างเงี้ย มันเป็นการเพื่อการง่ายในการเข้าไปถึง ในการง่ายเพื่อการเข้าไปถึงคำว่าวางระเบียบพระองค์คือเป็นผู้ชี้บอกนะ ชี้บอกนะไอ้ธรรมชาติตัวนั้นน่ะเขาใครเข้าถึงก็ถึงเหมือนพระองค์บอกทางใครเดินไปตามทางก็ไปถึงเมืองไปถึงจุดมุ่งหมายใครเดินไปแวะข้างทางใครเดินไปหลงทางก็อีกเรื่องหนึ่ง นะพระพุทธเจ้าจะพระองค์ก็บอกว่าเราจะทำอะไรได้ว่างั้นพระองค์ก็เป็นแค่ผู้บอกทาง พระองค์ตรัสกับพวกพราหมณ์ เพราะนั้น ครั้งแรกๆเลยเนี่ยหลังจากพระองค์ ตรัสรู้พระองค์บอก จงไปประกาศพรหมจรรย์ ลองดูนะ ประกาศพรหมจรรย์นี้แปลว่าประกาศอะไรประกาศการประพฤติเพื่อความบริสุทธิ์นะ การประกาศพรหมจรรย์เพราะงั้นถ้าว่าประกาศพรหมจรรย์เนี่ย ไปประกาศเพื่อความบริสุทธิ์เนี่ยมันจะเป็นศาสนาได้ไหมลองคิดดูสิ เพราะว่า ไปประกาศเพื่อความบริสุทธิ์ จะเป็นคนชาติไหนนับถือลัทธิใดในโลกนี้จะเป็นคนผิวพรรณหน้าตารูปร่างอะไรภาษาไหน ถ้าทำตามนี้ มันก็เข้าสู่ความบริสุทธิ์คือการประพฤติพรหมจรรย์เหมือนกันหมด เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับจะเป็นลัทธิใดนิกายใดพวกใดกลุ่มใดชนชาติใดไม่ได้เกี่ยวเลยเพราะว่าพระองค์บอกว่าไปประกาศพรหมจรรย์ ไปบอกครั้งแรกๆที่พระองค์ส่งธรรมทูต ส่งพระสายต่างๆไป นะ เพราะนั้น อันนี้ตอนยุคแรกพอหลังจากที่ คนมากขึ้น ต่อการยาวนานมา มีผู้คนมาบวชมามากขึ้นเริ่มมีปัญหาเริ่ม มีความ เห็นขัดแย้งอะไรพระองค์ก็วางระเบียบ แล้วว่า วางระเบียบบอกว่าอันนี้เป็นข้อห้ามอันนี้เป็นข้อทำได้อันนี้เป็นข้อควรประพฤติอันนี้เป็นข้อควรจำพระองค์ก็บอก พระองค์ก็เรียกว่า ธรรม วินัย ธรรมและวินัย นี่มาในยุคกลางๆและยุคกลางๆจนถึงปลายนั่นแหละ นะเรียกธรรมวินัยที่พระองค์แม้แต่ตอนจะปรินิพพานพระองค์ว่าธรรมใดวินัยใดที่เราบัญญัติแล้วเนี่ย ธรรมนั้นวินัยนั้นจะเป็นศาสดา จะเป็นศาสดา ในการล่วงไปแห่งเราเพราะนั้นแสดงว่า พระองค์ไม่เคยประกาศความเป็นเจ้าของศาสนาอะไรเลย นะทีนี้พอ พระองค์บอกว่า ประพฤติตามธรรมประพฤติตามวินัย แล้วเราก็มาแตกออกหน่อออกยอด ออกต้นออกกิ่งก้านสาขากัน แยกกันมามากมายก่ายกองแตกออกไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นสาขากันแยกแยะกัน มีทั้งจริงทั้งปลอมปนกันไปอีนุงตุงนางหลายยุคหลายสมัยนะ หลายยุคหลายสมัยบรรดาบุคคลผู้รู้ผู้เห็นประโยชน์ ก็พยายามตะล่อมพยายามตีให้มันเหลือกรอบเข้าไปให้มันง่าย ก็เลยแบ่งออกเป็น เรียกว่าเป็นมหายานบ้างเป็นเถรวาทบ้างเป็นยังมีอย่างอื่นอีกนะที่แตกแยกที่มันดับไปสูญไปยังมีอย่างอื่นด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ ถามว่า ก็ยังไม่เรียกว่าศาสนาพุทธนะ ยังไม่เรียกว่าศาสนาพุทธหรือพุทธศาสนา พอมาถึงยุคพวกเรา ว่าเป็นชาวพุทธ เป็นพุทธศาสนานะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนลัทธิหนึ่งขึ้นมา ทั้งที่มันไม่ได้เป็นลัทธิหรอก มันเป็นธรรมชาติเป็นหน้าที่ที่จะทำให้ถูกต้องตามธรรมชาติ พอประกาศขึ้นมาเป็นลัทธิหนึ่งก็มีความขัดแย้งทันทีเลยมีความเห็นต่าง ระหว่างคนต่างที่มีความเห็นต่างกันมีการยึดถือต่างกันนับถือต่างกันความเชื่อต่างกัน ก็เลยกลายเป็นเหมือนว่านี่เป็นลัทธิหนึ่งขึ้นมานะก็มาแบ่งเป็นกลุ่มนู้นกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่กลุ่มเล็กกันไปวุ่นวายไปหมดเลย นะแท้ที่จริงมันเป็นคำสอนที่เป็นธรรมชาติ นะเวลาพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องอะไรอ่ะ ถ้าเราศึกษาอย่างลึกซึ้งอย่างละเอียดนะ เราจะเห็นเลยพระองค์สอนธรรมชาติเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติเลย เพราะว่าธรรมะที่พระองค์เรียกว่าธรรมะธรรมะน่ะ ตัวธรรมะน่ะ มันคือ ตัวธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือธรรมะ นะ กฎเกณฑ์ที่จะทำให้เกิดอะไรก็ตามเป็นกฎเกณฑ์ขึ้นมาน่ะ นะ ตรงนั้นพระองค์เรียกว่าสัจธรรม ตัวธรรมะล้วนๆน่ะพระองค์เรียกว่าสภาวะธรรมเรียกสภาวะธรรมคือเรามาบัญญัติเองก็ได้ บอกว่าเป็นสภาวะธรรมแล้วก็นั่นก็คือเรียกว่าธรรมะ นะตัวที่เป็นกฎเกณฑ์ทำให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นมานะ ก็เรียกว่าสัจธรรม นั่นก็เป็นธรรมะนั่นก็ธรรมะ แล้วก็ตัวที่เป็น ข้อประพฤติปฏิบัติที่ให้ถูกต้อง ประพฤติปฏิบัติ ที่ไปเกี่ยวข้องกับตัวสัจธรรมอ่ะ ที่เราไปเกี่ยวข้องเพื่อจะให้ทำให้มันถูกต้อง นะให้สำเร็จประโยชน์เราก็เรียกว่าปฏิปัติธรรม ปฏิบัติธรรมนั่นแหละนะ แล้วก็ผลที่ได้รับจากที่เราประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์นั่น ตรงนี้เราก็เลยก็เรียกว่า ปฏิเวทธรรม หรือปฏิเวทธรรมธรรมที่แทงตลอดได้เข้าถึงได้ โดยเข้าถึงธรรมชาติตัวนั้นนะเข้าถึงตัวธรรมชาติและพระองค์ก็ไม่ได้บังคับด้วย นะไม่ได้บังคับใคร จะต้องทำอย่างนั้นกฎเกณฑ์อย่างนั้นเพราะงั้น ข้อนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ เป็นเรื่องสำคัญตรงที่ว่า ในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยหรือเราเรียกว่าในพุทธศาสนาไม่มีการบังคับนะ ไม่มีการบังคับแต่ว่าพอมาถึงยุคพวกเราเนี่ย พอเรา แตก ออกมาเนี่ยนะ เราถ้าเรียกว่าในประเทศไทยเนี่ยถ้าสมมติว่ามีสำนักปฏิบัติสัก500สำนัก อันนี้เป็นคำสมมุตินะ สัก500สำนัก เราก็จะสร้างกฎเกณฑ์ของแต่ละสำนักขึ้นมา สร้างรูปแบบเงื่อนไขการประพฤติปฏิบัติผู้คนที่จะเข้าไป บังคับต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ลองคิดดูซิว่าเราทำตามพระพุทธเจ้าหรือเรากำลังทำตามใจตัวเองใจของครูบาอาจารย์ เนี่ยลองดูสิ พระพุทธเจ้าให้อิสระภาพในการประพฤติปฏิบัติ เพราะว่าถ้าคนตั้งใจปฏิบัติเราไม่ต้องพูดถึงคนกระเรียกกระลาด ไอ้คนที่ไม่ได้ตั้งใจคนที่มาแบบ ไม่มีจุดหมายปลายทางแน่นอนเราไม่พูดถึงก็ได้ เรากำลังพูดว่าคนเมื่อตั้งใจจะมาประพฤติปฏิบัติเหมือนคนตั้งใจจะมาเรียนอย่างเงี้ย ตั้งใจจะมาศึกษาตั้งใจจะมาปฏิบัติเนี่ย ว่าเขาจะคิดยังไง ความตั้งใจของเขาความปรารถนาของเขา เพราะฉะนั้นแล้วทำไมเราจะต้องไปสร้างกฎเกณฑ์ บีบ นะ ซึ่งมันก็ขัด บางอย่างมันก็ขัดหลักหลายๆเรื่องนะ ที่พระพุทธเจ้าบอกว่า อย่าบัญญัตินะ อย่าบัญญัติสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ อย่าได้กล่าวตู่พระองค์ในสิ่งที่พระองค์ไม่ได้พูดไม่ได้ตรัส เมื่อพระองค์ตรัส ก็อย่ากล่าวตู่ว่าไม่ได้ตรัสเมื่อพระองค์ไม่ได้ตรัสก็อย่ากล่าวตู่ว่าพระองค์ตรัส พูดก็สลับกันกันแล้วกันนะ พระองค์ไม่ได้บัญญัติก็อย่ากล่าวตู่ว่าพระองค์บัญญัติ พระองค์บัญญัติก็อย่าได้กล่าวตู่ว่าพระองค์ไม่ได้บัญญัติ เนี่ยแต่ทีนี้เรากับทุกวันนี้ลองคิดดูกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่เราสร้างกันเนี่ยจน ชาวพุทธเรียกว่าชาวพุทธกันแล้วกัน แทบจะหายคอหายใจไม่ออกกัน เพราะว่าพอเข้าไปก็มีกฎเกณฑ์อย่างนี้บางคนนี่เห็นแค่กฎเกณฑ์ก็ท้อแท้นะ ท้อแท้ไม่อยากจะไปประพฤติไม่อยากจะไปปฏิบัติไปสร้างเงื่อนไขทับ เนี่ยซึ่งไม่ให้อิสระ จะเรียกอย่างนี้ได้ไหม ไม่ให้อิสระในการ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นประชาธิปไตยสากลเลย นะให้อิสรภาพเสรีภาพภราดรภาพ นะความเป็นพี่เป็นน้องไม่มีความเห็นความคิดทิฏฐิที่แตกต่างตรงนั้นอ่ะพระองค์ไม่ได้เอามาเป็นประเด็นอะไรเลยพอเข้ามาก็พระองค์ก็จะบอกว่าวางไว้ก่อนลองศึกษาดู ประพฤติดูศึกษาดู ขนาดมีคนมาโต้มาเถียงกับพระองค์ไปโต้ตอบกับพระองค์นะ พระองค์ไม่เคยค้านว่ามันผิดจะไม่บอกอย่างนี้นะพระองค์จะบอกว่า ท่านกล่าวของท่านท่านกล่าวอย่างนั้นก็เป็นเรื่องของท่าน ลองฟังของเราบ้าง พระพุทธเจ้าพระองค์จะใช้คำนี้ ลองฟังของเราบ้างหรือถ้าเขากล่าวถูกเป็นบางส่วนถูกไม่สิ้นเชิงพระองค์เลยบอกว่าการกล่าวของท่านก็ถูกโดยปริยายนะ แต่ที่เรากล่าวอย่างนี้ถูกโดยนิปริยาย คือถูกโดยปริยายก็คือถูกเป็นบางส่วนมีส่วนถูก แต่กล่าวโดยว่าถูกโดยนิปริยายเนี่ยคือถูกไม่มีส่วนเหลือ ถูกทั้งหมดทั้งสิ้น ถูกไม่มีข้อคัดง้างได้เลยอย่างนี้ นะเพราะนั้นแล้วตรงนี้แหละ เราก็ต้องรู้แล้วละว่า ว่าเราควรจะทำยังไง เราจะทำให้เป็นแก่ความเป็นความลำบากแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติตั้งใจจริง หรือเราจะสร้างกฎเกณฑ์ นะ หรือเราจะปล่อยให้เป็นอิสระให้ การประพฤติปฏิบัตินั้นน่ะ เป็นไปแบบ ที่ว่าคนตั้งใจดีอยู่แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าเราปล่อยไปช่างหัวมันเราไม่ได้ใส่ใจไม่สนใจมันไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ว่าสำนักใดที่ใดการประพฤติปฏิบัตินี่ นะ มันก็มีการลงทุนมีการสร้างมีรูปแบบของการกระทำ แต่ว่าในธรรมก็ต้องเอาธรรมวินัยพระพุทธเจ้าไป มาถ้าเราจะทำให้ขาดไปเราก็บอกไปเลยว่านี้ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้านะ ฉันไม่ได้เอาธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าไม่ได้เอาอริยสัจสี่ไม่ได้เอาอริยมรรคมีองค์แปด ไม่ได้เอาสติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดพวกนี้เราไม่ได้เอาแต่เราได้บัญญัติขึ้นเองตั้งกฎเกณฑ์กันขึ้นมาเองใครทำตามก็ตามใครไม่ทำตามออกไปลองทำแบบนี้ที่ จะมีใครกล้าทำไหม ในการที่จะกล้าหาญองอาจในการแบบนั้น ส่วนใหญ่เราก็อ้างพระพุทธเจ้าอ้างพระพุทธเจ้าจนกลายเป็นบางทีก็คนก็เลยกลายเป็นไม้เบื่อไม้เมาไปเลย พอพูดถึงศาสนาพูดถึงจะเข้าวัดโอ้ เอาละเข้าวัดก็ต้องอย่างนี้แหละถอดรองเท้าตั้งแต่นู้นอ้าวต้องใส่ชุดขาวแล้ว ต้องมาถือศีลแปดแล้วอย่างเดียว มาต้องมากินเจละเนี่ยเมื่อมันมีการบังคับอย่างกันเนี้ยรูปแบบของการที่พอมันไม่รู้สึก เป็นอิสระเสรีเนี่ย มันจะเกิดความในนั้นอ่ะ มันจะเพิ่มอาสวะอนุสัยบางอย่าง ที่มันเป็นการเก็บกดที่เขาไม่รู้ตัวหรอกที่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็นวิจิกิจฉาเป็นอุทธัจจะกุกุจจะพวกนี้ มันจะเกิดขึ้นแล้วทำให้การปฏิบัตินั้นไม่คล่องตัว ไม่คล่อง เช่นไปเป็นไปบังคับแต่พระพุทธเจ้ากลับไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย บางทีบาง ยุคบางทีเราเห็นหลายๆครั้ง ที่พระภิกษุที่อยู่กับพระพุทธเจ้านะบางทีไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลยนะ อย่างกลุ่มของพระ เทวทัตนี่ ขนาดพระพุทธเจ้าตอนที่พระองค์ตรัสเรื่องคนเราคบกันโดยทาสเนี่ย พระองค์บอกเวยปาปะปริวาโรไอ้พวกที่แวดล้อมเทวทัตอยู่นะเป็นผู้มีแต่บริวารบาป เป็นพวกบาปทั้งนั้นเลยยินดีใน เทวทัต พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ไล่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ขับไสไล่ส่งหรือไปประนามอะไรเลยเหมือนกับพระองค์ก็รอว่าคนเรามัน มี IQ ไม่เท่ากันนะเนาะ มีความเข้าใจไม่เท่ากันมีอินทรีย์ไม่เท่ากันเอาเรียกในภาษาพระเขาเรียกว่ามีอินทรีย์ไม่เท่ากันบางคนก็อินทรีย์อ่อน นะยังไม่สามารถจะทำถึงขั้นนี้ได้แต่ก็มีความตั้งใจดีปรารถนาดี เหมือนกับว่า เอาจับมา เอาขังไว้ก่อนก็ยังดีแม้จะเอาไปทำไปฝึกไปหัดทำอะไรไม่ได้ก็ดีก็ไปเหยียบไปย่ำของเขาเสียหายนะเพราะนั้นพระองค์ก็ยังยอมรับได้นะ มีเยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะนะมากเลยที่พระองค์กล่าวกับพระมหากัสสปะก็ดีกล่าวในที่ต่างๆก็ดี ที่พระองค์ยกขึ้นมาเนี่ยมีเยอะมากเพราะนั้นเราลองคิดดูที่ว่า พระพุทธเจ้านี้นะ เป็นเจ้าของ สั่งนั้นสั่งนี้ไหมพระสั่งไหมถ้าเราบอกว่าพระพุทธเจ้าสั่ง แล้วลองเข้าไปดูที่ว่าคำสั่งที่พระองค์สั่ง พระองค์สั่งเพราะบัญญัติขึ้นมาเองหรือว่าสั่งเพราะว่ามันเป็นธรรมวินัยแบบนั้น นะ แม้แต่คนทำผิดนะ คนทำผิดพระองค์ก็ปรับเป็นอาบัติอย่างนี้ปรับอย่างนี้อย่างนี้พระภิกษุนะพระภิกษุนักบวชทำผิดปรับงี้แล้วพระองค์ก็บอกว่าเนี่ยไม่ใช่เป็นโทษที่เกิดจากตถาคต ไม่ใช่เป็นข้อเป็นการลงโทษหรือว่าเป็นข้อห้ามข้อบัญญัติอะไรที่เกิดจากตถาคตนะแต่ว่าเป็นไปโดยธรรมชาตินี่พระองค์ก็เคยตรัส เรื่องนี้ที่ตรัสแก่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแก่พระสุทินนะ น่าจะกล่าวแก่พระภิกษุในภายหลังที่พระสุทินทำอาบัติหนัก นะทำอาบัติหนักทั้งที่เป็นพระภิกษุอยู่ นะพระองค์ก็ไม่เอาโทษนะพระองค์ก็ยังไม่เอาโทษเลย พระองค์ก็บอกว่าเพราะความไม่รู้ เพราะผู้ที่ยังไม่รู้อย่างนี้แต่พระองค์ก็ห้ามเด็ดขาดว่าต่อไปผู้ใดทำแล้วเป็นความผิดร้ายแรง พระองค์ก็บัญญัติบอกไปอย่างนี้เลย แต่นี้พระสุทินไม่สามารถบรรลุมรรคผลได้มีคนไปถามพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าอันนั้นมันเป็นกรรมของเขาเป็นสิ่งที่เขาเดือดร้อนด้วยการกระทำของเขาเอง นะไม่ใช่ตถาคตเป็นผู้ดลบันดาลเป็นผู้ทำให้เป็นอย่างนั้น นี่เป็นลักษณะอย่างนี้นะดังนั้นเราก็ลองดูว่า เวลาพระองค์บอกอะไรอ่ะ คำว่าบอกผู้ชี้ทางนี่มันชัดเจนอยู่แล้ว ผู้ชี้ทางไม่ใช่ผู้สร้างทางนะ มันเราจะไปทานอาหารไปโรงพยาบาลก็มีคนแค่ชี้ทางบอกนะ ให้ไปทางนี้เส้นนี้สายนี้อะไรก็ว่ากันไป นะไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างโรงพยาบาลหรือว่าไปสร้างร้านอาหารไปทำอาหารก็ได้ นะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วเป็นธรรมชาติที่ทุกคนต้องเข้าถึงเองด้วย ตรงนี้มันเป็นอิสระมากทุกคนต้องเข้าถึงเองโดยแยบคายเองนะ อย่าลืมว่า เราลองย้อนกลับไปในศตวรรษที่ตั้งแต่ศตวรรษที่เท่าไหร่ที่9ที่8 9ไปถึงศตวรรษที่16กันนะ อาจจะมันจะมีค่อมระหว่างมียุคมืดนะ พอเราค้นพบ พอนักวิทยาศาสตร์ค้นพบทฤษฎีใหม่ๆ ทฤษฎีดีๆขึ้นมาเนี่ย อาจจะพูดแต่ละครั้งนี่อันตรายมากเลยนะในยุคนั้นนะเพราะว่าศาสนาจักรนี้ครอบงำเอาไว้ พอจะพูดความจริงมานี้ รับไม่ได้ไม่ให้พูดความจริง เอาความเชื่อครอบงำเขาด้วยความเชื่อเพราะในยุคนั้นก็ศาสนาจักรก็มีอำนาจด้วยแหละ นะมีอำนาจ สามารถทำลายล้างได้เลยแหละนะ เนี่ย มันทำให้วิทยาการวิทยาศาสตร์ดรอปหยุดการเจริญไปหลายร้อยปีเหมือนกันนะ หลายร้อยปีเลยนะก็เรียกว่ายุคมืดนะ เพราะนั้นตรงนี้ลองดูมันเพราะว่าเรา คนเขาไปครอบงำไงเขาไปครอบงำพอเขาค้นพบความจริงที่มันแตกต่างขึ้นมาก็ คนเหล่านั้นก็ กลัวว่าจะเสียผลประโยชน์กลัวว่าจะเสียหลักความเชื่อจะเสียศาสนิกก็เลยไปนั่นในลักษณะอย่างนี้ ไปห้ามไป กฎสร้างกฎเกณฑ์แล้วพอมีมันยุคปล่อย ยุคปล่อยก็คือเหตุการณ์ก็ผ่านมาไม่นานเป็นยุคปล่อยให้คิดนอกกรอบได้ มีอิสระในความคิดมีเสรีในความคิดในการกระทำ ก็กลายเป็นว่าพวกที่มีระเบียบดีหน่อย ก็เป็นระบบระเบียบก็ไม่ยุ่งยากแต่คนที่ไม่มีระเบียบเลยคนที่ออกนอกกรอบก็ไม่ใช่ออกนอกกรอบเลยมันกระโดดไปเข้ารั้วคนอื่นเนี่ยนะแค่ออกนอกกรอบเจ้าของแล้วมันก็คล่องตัวอยู่หรอกมันก็คล่องตัวดีแต่มันไปโดดเข้ารั้วคนอื่นแล้วไปเหยียบผักของสวนของคนอื่นด้วย ก็เลยกลายเป็น ข้อบีบคั้นไปอีกทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ไอ้คนที่ทำผิดส่วนใหญ่ก็คนที่ อินทรีย์อ่อนนั่นแหละไอ้พวกที่ ไม่สนใจสังคมแล้วไอ้ส่วนที่คนอินทรีย์ไอ้คนที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติก็โดนล้อมกรอบไปด้วย เหมือนเรื่องกฎหมายก็แล้วกันเอาเห็นอย่างเห็นง่ายๆอย่างเรื่องของกฎหมายเงี้ย นะ ที่บัญญัตินู้นบัญญัตินี้ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นคนทำผิดนะพวกที่ทำผิด พวกตะแบงพวกทำผิดพวกบังเอารัดเอาเปรียบอย่างนี้มันก็มี นะเพราะฉะนั้นเราก็ ลองพิจารณาดูที่คำถามที่ว่า พระพุทธเจ้านี่เป็นเจ้าของศาสนาหรือไม่ ถ้าพระพุทธเจ้าเป็นเจ้าของศาสนาแต่พระพุทธเจ้าองค์หลังล่ะ ที่จะมาตรัสรู้ในการข้างหน้าล่ะ องค์ต่อไปล่ะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสเลยว่าพระพุทธเจ้าที่ล่วงไปแล้วเนี่ยมีมากเท่ากับเมล็ดทรายเท่ากับเม็ดทรายในมหาสมุทร แล้วจะมาตรัสรู้อีกก็เท่ากับเม็ดทรายในมหาสมุทรและพระองค์ก็ยืนยันว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เรื่องเดียวกัน ตรัสรู้เรื่องอริยสัจสี่ แสดงเรื่องอริยมรรค อริยมรรคนี่มีทุกสัตว์มีทุก มีอยู่ทุกของทุกๆของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ อันนี้มันมีหลักฐานนะไม่ได้พูดเองนะเหมือนการไปพบเมืองใหม่อยู่เสมอและบูรณปฏิสังขรณ์จนกลายเป็นเมืองรุ่งเรืองอย่างนี้พระองค์ก็ตรัสไว้หลายที่หลายแห่ง นะเป็นการพบของเก่า เป็นข้อปฏิบัติเก่าเป็นข้อปฏิบัติที่มีกฎเกณฑ์ชัดเจนก็คือการไปเห็นธรรมชาตินั่นเอง เห็นตัวธรรมชาติ เห็นเรียกสภาวะธรรมเห็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเรียกว่าสัจธรรม เห็นวิธีการในการที่จะประพฤติปฏิบัติได้ เรียกปฏิปัติธรรม แล้วก็เห็นถึงความที่มันให้ผลได้เมื่อปฏิบัติได้ถูกต้องเรียกปฏิเวทธรรมก็คือการแทงตลอดในเรื่องนั้นอย่างชัดเจนจนสิ้นสงสัยหมดปัญหา นี่เป็นลักษณะอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นอริยที่เราจะมาตั้งคำถามสุดท้าย ระหว่างพระพุทธเจ้ากับพระธรรมใครเกิดก่อน เราก็ต้องตอบว่า พระธรรมต้องเกิดก่อน พระพุทธแต่พระพุทธเป็นผู้มาเข้าถึงแทงตลอด ในพระธรรม นะพอพระองค์เข้าถึงแทงตลอดพระธรรมเข้าใจอย่างชัดแจ่มแจ้งแล้วสามารถบัญญัติได้บอกวิธีบอกชี้ทางได้พระองค์ก็มาเพราะฉะนั้นพระธรรมก็ต้องมีอยู่ก่อน ถึงก็มีในพระสูตรบางพระสูตรหลายพระสูตรอยู่ ที่บอกว่าถ้าไม่เคารพเรา ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดไม่ศรัทธาเลื่อมใสไม่เคารพตถาคต ก็ให้เคารพพระธรรม แปลกไหมพระพุทธเจ้าใจกว้างไหมใจกว้างมากเลย ให้เคารพพระธรรมแต่ถ้าไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสในพระธรรมก็ให้เคารพพระสงฆ์ สงฆ์สาวกที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบแทงตลอดได้แล้ว นะ เพราะนั้นตรงนี้หลักฐานตรงนี้ก็มีอยู่ นะดังนั้นเราก็ขอกล่าวโดยสรุปเลยว่า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบธรรมชาตินั้นกฎเกณฑ์ของธรรมชาตินั้นพระองค์ไม่ได้เป็นเจ้าของและก็ไม่ได้บัญญัติพระองค์ก็ไม่ได้บอกว่าพระองค์เป็นเจ้าของ นะไม่ได้บัญญัติว่าเป็นเจ้าของ นะแต่เราในภายหลังกลับมาตีกรอบล้อมกรอบพยายามให้มันเป็นของเราให้เป็นของชาวพุทธให้เป็นของคนนั้นประเทศนั้นชาตินั้น มันก็เลยมีศาสนาหลายแบบเลยทีนี้ แล้วแต่ไปตามวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อแตกแยกกันไป นะทุลู่ทุกังกันไปตามเรื่องเลย นะเพราะนั้นจำมาเลยว่าถ้าศาสนาไทยมีการบัญญัติว่ายังเป็นพวกนั้นเป็นพวกนี้ยานใหญ่ยานเล็กยังเป็นอย่างงู้นยังเป็นอย่างนี้ ระวังจะโดนของปลอม ของแท้ก็คือของธรรมชาติบริสุทธิ์ล้วนๆ ที่ไม่มีผู้คนเข้าไปแทรกแซง นะเป็นข้อประพฤติปฏิบัติที่พระองค์วางเป็นรูปแบบไว้อย่างสะอาดงดงามตั้งแต่ที่แรกดั้งเดิมนั่นเอง นะขอยุติไว้อันนี้เป็นของขวัญสำหรับปีใหม่นี้นะ